สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาว Arunocha Bacan นักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ชั้นปีที่ 1 สาขางานธุรกิจดิจิทัล สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล ประเภทวิชา บริหารธุรกิจ วิทยาลัยการอาชีพร้อยเอ็ด อาชีวศึกษาจังหวัดร้อยเอ็ด รหัสรายวิชา 30204-2001 รายวิชาพื้นฐานธุรกิจดิจิทัล Business Digital Basic หน่วยที่ 1 ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับธุรกิจดิจิทัล What is Digital Business? ก่อนที่เราจะพูดถึงเรื่องธุรกิจแบบดิจิทัลนั้น มาทำความรู้จักคำว่าธุรกิจกันแบบคร่าวๆก่อน ธุรกิจคือการทำกิจกรรมทางเศรษฐกิจในหลายๆ เรื่องที่เชื่อมโยงกันโดยมีกิจกรรมหลัก คือผลิตสินค้าหรือบริการและแลกเปลี่ยนกันระหว่างผู้ผลิตกับผู้บริโภค ทำให้เกิดการหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจขึ้น โดยธุรกิจมีเป้าหมายคือ ผลตอบแทนกำไรจากการขายสินค้าหรือบริการและผลประโยชน์ต่างๆ หลักการสำคัญคือ ทำให้เขาเชื่อแล้วเก็บเงินเข้ากระเป๋า Digital Business คือการนำเทคโนโลยีต่างๆ เข้ามาพัฒนาธุรกิจที่ทำอยู่ เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้ทั้งผู้ประกอบการและผู้บริโภคในการเลือกซื้อสินค้าหรือบริการต่างๆ แต่จุดประสงค์หลักๆ ก็คือการหาทางเพิ่มยอดขายให้กับธุรกิจนั่นเอง เช่น การนำแอปพลิเคชันมาช่วยในการเข้าถึงผู้บริโภคยุคใหม่ที่ชอบใช้สมาร์ทโฟน การสร้างช่องทางขายผ่านสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ และการทำโฆษณารวมไปถึงการสั่งซื้อและจัดส่งสินค้าในแบบออนไลน์ เป็นต้น ภาพรวมของ Digital Business คือการเปลี่ยนแปลงธุรกิจที่มีอยู่แบบเดิม ให้เป็นธุรกิจแบบที่มีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยปรับเปลี่ยนโครงสร้าง Transform into Digital เป็นภาพแผนผังดิจิทัลสมัยใหม่ การเปลี่ยนแปลงธุรกิจจากเดิมไปสู่ Digital Business ทำอย่างไร เริ่มต้นจากการสร้างช่องทางในโซเชียลมีเดีย เพื่อนำธุรกิจจากออฟไลน์ไปสู่ออนไลน์แพลตฟอร์ม ปรับเปลี่ยนโครงสร้างทางธุรกิจให้มีความทันสมัยเหมาะสมกับผู้บริโภคยุคใหม่มากยิ่งขึ้น เช่น การทำการตลาดยุคดิจิทัล ให้ผู้บริโภคมีพลังในการเลือกซื้อสินค้าหรือบริการ มีข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการให้รับรู้ได้ครบรอบด้าน สร้างความน่าเชื่อถือในแบรนด์ให้มากยิ่งขึ้น เพิ่มมูลค่าด้วยการสร้างภาพลักษณ์ทำให้ผู้บริโภครู้สึกได้รับการยกระดับเมื่อใช้สินค้าหรือบริการนั้นๆ พัฒนาสินค้าและบริการให้มีความคิดที่แตกต่างสร้างสรรค์ไม่ซ้ำใคร ตรงนี้จะทำให้สินค้าหรือบริการมีความอินโนเวชั่นมากยิ่งขึ้น ซึ่งจะทำให้ตอบสนองต่อความต้องการของผู้บริโภคที่ต้องการอะไรใหม่ๆ ที่มีประโยชน์กับชีวิตได้มากยิ่งขึ้น สร้าง Facility ให้มีความรวดเร็วว่องไวให้กับผู้บริโภคมากยิ่งขึ้น อย่างเช่น ช่องทางการสั่งซื้อ จัดส่งรับสินค้า การชำระเงิน เป็นต้น ทุกอย่างควรสะดวกง่ายและรวดเร็ว มีระบบการเก็บข้อมูลจากผู้บริโภคเพื่อนำไปปรับปรุงและใช้วิเคราะห์แนวทางในการดำเนินธุรกิจในภายภาคหน้า ตรงนี้จะทำให้เทคโนโลยีในการเก็บและวิเคราะห์ข้อมูลนั่นเอง พัฒนาสินค้าและบริการให้มีความคิดที่แตกต่างสร้างสรรค์ไม่ซ้ำใคร ตรงนี้จะทำให้สินค้าหรือบริการมีความอินโนเวชั่นมากยิ่งขึ้น ซึ่งจะทำให้ตอบสนองต่อความต้องการของผู้บริโภคที่ต้องการอะไรใหม่ๆ ที่มีประโยชน์กับชีวิตได้มากยิ่งขึ้น สร้าง Facility ให้มีความรวดเร็วว่องไวให้กับผู้บริโภคมากยิ่งขึ้น อย่างเช่น ช่องทางการสั่งซื้อ จัดส่งรับสินค้า การชำระเงิน เป็นต้น ทุกอย่างควรสะดวกง่ายและรวดเร็ว มีระบบการเก็บข้อมูลจากผู้บริโภคเพื่อนำไปปรับปรุงและใช้วิเคราะห์แนวทางในการดำเนินธุรกิจในภายภาคหน้า ตรงนี้จะทำให้เทคโนโลยีในการเก็บและวิเคราะห์ข้อมูลนั่นเอง ดังนั้น ความสำคัญของ Digital Business ก็คือการปรับเปลี่ยนรูปแบบของธุรกิจที่เป็นอยู่แบบเดิม ให้มีความทันสมัย ออนไลน์สามารถตอบสนองต่อความต้องการของผู้บริโภคยุคใหม่ได้ทันท่วงที เพิ่มยอดขายและลดต้นทุนให้กับผู้ประกอบการ